สนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะท่านผู้ชมคงจะได้เห็นนะครับว่าวันนี้ฉากหลังของเรานะครับผมประดับประดาไปด้วยภาพศิลปะที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้เทปเราเป็นเทปพิเศษนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่รักนะฮะและก็ชื่นชอบในงานศิลปะเนี่ยนะครับวันนี้เรามีจัดให้เต็มที่แน่นอนครับคุณจอนครับ
ครับผมกับงานนิทรรศการศิลปะการกุศลศิลปาศรีครั้งที่สามนะครับผมมาครั้งนี้นะมาในรูปแบบของป่าหิมพานต์
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะครับผมและตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับเราบรรดาผู้ที่ได้มีส่วนร่วมนะสำคัญเลยนะครับผมในการจัดงานครั้งนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมฮะ เป็นส่วนสำคัญครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
เลยครับผม
ครับสวัสดี
ครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวกันนิดนึงครับเป็นใครกันบ้างครับผม
ครับ ครับ ผมนิวัฒน์มหาบุญประธานกลุ่มศิลปินศิลปาศรีครับ
เป็นประธานนะครับ
ครับผม
ท่านประธานนั่นเองนะครับผม
ผม ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันปาจารีพันกำแหงผู้บริหารส้มแก้วสปาบายปาจารีนะคะ ก็เป็น พี อาร์ และก็สปอนเซอร์ของงานนี้ค่ะ
ครับผมฮะ
ครับผม
วสันต์นิยมสมานครับ เอ่อเป็นศิลปินสีน้ำซึ่งนำมาวาดในงานนี้ครับ
ผมท่านต่อไปครับ
ครับผมอ่าท่านต่อมาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพรพันธ์ศรีธนาบุตรค่ะก็เป็นศิลปินด้านสีน้ำเหมือนกันค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าเราอยู่กับสี่ท่านบุคคลสำคัญนะครับผมที่
นะครับผมฮะ ครับผมบุคคลสำคัญในการจัดงานครั้งนี้นะฮะ
ครับผม
สำหรับชื่องานก็คืองานนิทรรศการศิลปะการกุศลศิลปาศรีครั้งที่สามหิมพานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ทำไมถึงเป็นชื่องานนี้ครับผม
เราจะต้องการจะสื่อถึงความงดงามนะฮะในปัจจุบันนี้นะฮะย้อนกลับไปสู่ใน
ครับ
อดีตนะครับแล้วก็นำจากอดีตกลับมาสู่ปัจจุบัน
ครับ ครับผม
นะครับคือบางคนถ้าถ้าพูดถึงหิมพานต์ก็จะนึกถึงเรื่องโบราณ
อย่างไรบ้างครับผม
ทีนี้เราก็นำความรู้สึกในอดีตเนี่ยรวมกับสิ่งที่เราเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
อ
ครับผมฮะ
มารวมกันไม่ใช่เรื่องของคนโบราณ
ื ม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของคนสมัยใหม่ซะทีเดียว
ครับผม
เราเรียกว่างานครั้งนี้ก็คือว่าสำหรับคนทุกยุคทุกสมัยเลย
ใช่ครับ
อื
ไม่ใช่เฉพาะคนเก่าหรือคนใหม่อย่าง
ม
ใช่ครับ
เดียวนะครับผมส่วนวัตถุประสงค์ล่ะครับในการจัดงานครั้งนี้เพื่อ
วัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยก็คือเพื่อหารายได้มาสนับสนุนการก่อสร้างโรงพยาบาล
ครับ
ที่บางขุนเทียนของกทมครับ
ครับผมฮะ
เป็นศูนย์เขาลงเขาจะจัดทำศูนย์
ทำ
เวชศาสตร์เพื่อผู้สูงอายุ
โอ
อ๋อครับผม
นี่สำหรับ้เพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะ
ครับผม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรงพยาบาลสำหรับคนทั่วไป
คือ อื
อ๋
นะฮะ
มการทำบุญทำกุศลนะฮะ
อ
ครับ
นอกจากมาชมศิลปะที่สวยงามแล้วนะฮะยังได้มีส่วนร่วมในการทำบุญด้วยนะ
ครับผม
ใช่
โอ้โห
ครับผมฮะ
ครับ
อย่างเงี้ยผมอยากจะถามถึงในส่วนของศิลปินนะฮะที่มาร่วมสร้างงานในครั้งนี้นะคัดเลือกมาจากศิลปินท่านไหนอย่างไรบ้างครับผม
ครับ
ศิลปินที่เข้ามาในงานนี้เราจะคัดออกมาสี่ส่วนนะครับ
ครับ
ครับ
ท่านท่านส่วนแรกเนี่ยจะเป็นศิลปินแห่งชาติ นะครับที่
อืม
ฮะ
เข้ามาร่วมทำกุศลครั้งนี้ด้วย
ครับ
นะฮะท่านที่สองกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มที่ได้รับรางวัลในปีที่แล้ว
ครับ
ส่วนที่สามก็เป็นเรื่องประติมากรรม
ครับ
นะครับเป็นรูปปั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะบอกว่าศิลปินบางท่านเนี่ยทำงานประติมากรรมมาเดิมท่านไม่เคยทำเลย
ครับ
ท่านเคย
ครับ
ฮะ
ทำท่านเป็นศิลปินที่ออกแบบให้กับ Lord of the Ring
โอ้
โอ
เป็น้ศิลปินคนไทยเหรอครับผม
ใช่เป็นคนไทยที่ทำเรื่องกราฟิกให้เขา
โอ้โ
นะฮะ
โอ้โห
ห นี่ฮะความอลังการ
แต่เรานำนำภาพพวกนี้ออกมาทำเป็นผลงานรูปปั้นออกมาให้ดู
นั่นไง
เมืองไทยไประดับโลกจริงนะครับคุณจอนครับโอ้โหไม่
นั่นไงครับผมจริง ๆแล้ว
ครับ
ธรรมดาจริงๆนะฮะ
ศิลปะที่มีอยู่ในตัวบุคคลของคนไทยนี่เป็นอะไรที่อลังการมากๆเลย
เยอะเยอะมากแต่
ครับผม
ครับผม
คนไทยไม่ทราบเท่านั้นเอง
ครับผม
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วแล้วภาพศิลปะที่ถูกนำมาถ่ายทอดในงานครั้งนี้นะ
ครับ
เป็นในแนวหิมพานต์อย่างเดียวเท่านั้นหรือว่าอย่างไรครับผม
คือเราจะสื่อสารก็จะเป็นแนวนี้ทั้งหมดนะครับแต่เราจะ
ครับ
อืม
สื่อสารให้ถึงการอยู่ร่วมกันของอย่างสันติสุขนะฮะ
ครับ
มีทั้งพุทธทั้งไทยทั้งจีนทั้งคนสัตว์สิ่งของพืชทุกอย่างอยู่ร่วมกันเนี่ยภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับผมฮะ
ครับ
ครับ
ได้อย่างสันติสุขครับ
ผม
คำว่าหิมพานต์เนี่ยคือเราเราได้ได้ concept งานของคำว่าป่าเขาลำเนาไพรเอามาประยุกต์กันเข้าหากันระหว่างคำว่าหิมพานต์ถ้าเป็นจิตรกรรมไทยหรือเป็นเป็นจิตรกรรม
อืม
เก่าๆแต่นี่เราเป็นเขาเรียกว่าร่วมสมัย
อ
ครับ
Contemporary อะไรประมาณ
ืม
ครับ
นั้นนะครับ
ครับผม
ฮะ
เมื่อเรามาประยุกต์กันแล้วให้มีความรู้สึกกับความสุขกับการสร้างเสริม
ครับ
ของผมก็บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเพราะว่าตลอดชีวิตเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมทำงานด้าน การอวยพรมาตลอดนะแทบ
ครับ
อืม
ทุกปีครับ
ผม
นี่นะงานนี้จะได้เจอกันอย่างแน่นอน
เรื่องของจินตนาการ
ครับ
นะครับผม
แน่นอนฮะถามสักนิดนึงเออในงานนี้จากอย่างภาพที่บอกวันนี้เรามีทั้งหมดสามภาพในงานจริงๆเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ภาพครับ
ทั้งหมดร้อยภาพครับ
ร้อยภาพเลยฮะ
ครับผม
ดูกันอิ่มเลยทีเดียว
ดูกัน
ครับ
นะร้อย
อิ่มทั้ง
ผมมามาทางด้านอาจารย์ท่านนี้บ้างนะครับผม
ภาพ
ครับ
เห็นบอกว่าเป็นเป็นศิลปินทางด้านสีน้ำนะครับผมมันมีความแตกต่างอย่างไรฮะสีน้ำหรือว่าสีต่างๆที่เราได้เห็นกันอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับ
เอ่ออย่างงานนี้นะคะก็เอากล้วยไม้มาเป็นจุดเด่นในในการนำเสนอ
ครับผม ครับผม
เป็นด้านงานอย่างวิธีการเทคนิคการทำก็คือจะถ่ายรูปถ่ายรูปมาก่อนเก็บเป็นข้อมูล
ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาจัดองค์ประกอบใหม่มาเสริมจินตนาการส่วนตัวเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำ
ฮะ ครับ
อืม
อันนี้คือจะไม่ได้เป็นภาพที่ออกมาจริงๆทั้งหมดแต่จะมีจินตนาการเข้าไปเกี่ยวข้อง
คือ
ค่ะ
ด้วย
คือถ่ายรูปเสร็จแล้วปุ๊บมาถ่ายทอดออกมาอีกทีทางทางฝีมือของอาจารย์เองผู้กันของโดยปลายฝีมือของอาจารย์เองป่ะฮะ
ฮะ
ค่ะ
อ๋อเก่งนะฮะ
ก็ต้องใช่สิครับไม่งั้นจะเป็นภาพของอาจารย์เลยครับ
ผมนึกว่าแค่ถ่ายรูปปุ๊บแล้วให้ไปให้ศิลปินท่านอื่นวาด
มันคงจะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ไม่ใช่นะฮะ นี่คือเก่งทางด้านถ่ายภาพเก่งทางด้านศิลปะเองด้วยนะครับผมอืม
อ๋อยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผม
ถามถามในส่วนของของคุณพี่ พี อาร์ บ้างนะครับผมพี่พีอาร์
พีอาร์ นะครับ
นั่งนั่งเงียบมานาน
แล้วก็ที่สำคัญเป็นสปอนเซอร์หลักด้วยนะฮะ
สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะฮะผม
ถามนิดนึงว่าทำไมถึงได้เข้าร่วมมาสนับสนุนกับกิจกรรมครั้งนี้ครับผม
ครับ ครับผม
เห็นเล็งเห็นสิ่งใดฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเลย เขาเรียกว่าเราเป็นจิตอาสาดีกว่า
ครับ
ค่ะ คือเราถือว่าเรายังเป็นคนรุ่นใหม่อ่า
อืม อ่ารุ่น
ฮะ
ที่
เดียวกันนะฮะรุ่น
รุ่น
ฮะ
เดียวกัน
เดียวกันรุ่นเดียวกัน
ฮะ
รุ่นเดียวด้วย
ที่เรารุ่นเดียวกันใช่ไหมคะที่คือ
ครับผมรุ่นด้วยกันทั้งหมดเลย
คือก่อนที่จะท่านประธานจะชวนมาก็คือที่ผ่านมาเราเคยมีโครงการเหมือนกับว่าเอ่อให้ศิลปินเนี่ยมาช่วยภาพวาดในเอ่อช่วงน้ำท่วมนะคะที่
ครับ
ครับ
พารากอนจัดมาแล้วเราก็เคยไปรวมกันเราร่วมกิจกรรมกัน
ไปร่วมกิจกรรมกันมาก่อน
ฮะ
มาคราวนี้พอตรงนี้พอเอ่อดิฉันทราบว่าท่านประธานเนี่ยจะจัดตรงนี้และที่สำคัญเนี่ยในงานนี้รายได้อะค่ะมอบให้กับการ
ครับ
การ
สร้างโรงพยาบาลเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะคะในหลวงพ่อหลวงของเราเนี่ย
อืม
แปดสิบสี่พรรษา
สุดยอด
ครับ
ครับ
คือมันเป็นโอกาสอันดีนะคะในย่านบางขุนเทียนที่จะเกิด
อืม
ครับ
ขึ้นก็เลยมีความสนใจตรงนี้แล้วก็เราก็มีกลุ่มคนรู้จักที่หลายๆท่านที่มีรสนิยมอย่างเช่นกลุ่มคนที่จะมาเนี่ยมีกลุ่มซุปเปอร์คาร์
กลุ่มซุปเปอร์คาร์
ค่ะ
ฮะ
มาโชว์ผลงานศิลปะ
โลตัสเฟอร์รารี่
ว้าว
นะคะปอร์เช่คือ
มาชม ครับ
โชว์รถ
คือจะเป็นมา
มาชมมาชมมา
มาชม
ชม
อ๋อมาชม
มาชมมาชมนะ
ซึ่งซึ่งมา มาตรงนี้ซึ่งไม่ใช่แค่แต่ว่าคนที่ไม่ใช่ Art Lover เนี่ยคุณก็มาได้แต่คือก็คุณกลุ่มนี้เขาก็มีรสนิยมการชอบศิลปะของไทยเหมือนกัน
นี่นะฮะ
และและในส่วนหนึ่งเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเธอในความรู้สึกเราอะเราก็ถามท่านประธานว่าคำว่าหิมพานต์คืออะไรเหมือนเหมือนที่พิธีก็คือเรา
ครับผมใช่
ครับ
รุ่นเดียวกันไงใช่ไหมเรา
ครับผมฮะ
ใช่อ่า
ก็เอ๊ะตีโจทย์ให้มันแตกว่าเอ๊ะหิมพานต์มันคือยังไงก็คือจริงๆแล้วก็คือป่าเขาลำเนาไพรต่างๆซึ่ง
อ่าใช่ครับครับ
ครับ
มองย้อนกลับไปแต่ทำไมหิมพานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็น Contemporary ที่ว่าเรามองภาพนั้นย้อนกลับมาซึ่งตอนนี้เราไปที่ไหนเราเห็นตึกเห็น
อืม ใช
ถนนหน่ทางแต่พอกลับมาอันนี้เป็นสายน้ำลำธาร
อื
ครับ
อันนี้เป็นกล้วยไม้ไทย
ม
ฮะ
ซึ่งความละเอียดอ่อนของจิตใจในสังคมที่ซับซ้อนในขนาดนี้
ครับ
มันอ
บางทีวัยรุ่นมองว่าอุ้ยศิลปะจะไปเป็นแนวเกาหลีอย่างเดียวเลยหรือไปแนวเทรนด์แต่นี่กลับมาทำให้ความละเอียดอ่อนของจิตใจตรงนี้มาก
ืม ครับผม
ครับ
ขึ้น
ครับผม
นะคะ นอกจากได้บุญนะคะได้ได้สร้างกุศลตรงนี้แล้วก็ได้ทำให้
ได้คุณค่า
ค่ะมีคุณค่ากับทำให้ความละเอียดอ่อนของจิตใจออกมาซึ่ง
อืม นี่นะฮะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในงานนี้ก็ได้เป็นการเขาเรียกว่า Amazing Thailand ในการรวมกลุ่มศิลปินระดับ
ครับ
ฮะ
ชาตินะคะแล้วก็จะมีศิลปินจากอันดับ
ต้นๆของโลก
ต้นๆของโลก
ครับ
ครับ
ซึ่ง
ผม
โอ้โห
บินมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราฟังแล้วโอ้นี่เป็นงานเป็นงานเขาเรียก
โอ้โหอะ
ครับ
ว่ามหกรรมศิลปะครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของเมืองไทย
สุดยอดมากๆเลยนะครับ
สุดยอดมากๆ
ค่ะ
ผม
จริงๆเนี่ยนอกจากการวาดภาพแล้วภาษาพูดที่ใช้เนี่ยก็ใกล้ศิลปะเข้าไปทุกทีแล้วนะ
ใช่มันเป็นศิลปะ คือมันเป็นอะไรที่ดึงคุณค่าทางจิตใจนะที่ของคนในปัจจุบันที่เห็นแต่ตึกราบ้านช่องเห็นแต่การลบราค่าฟันกันที่แบบ
มันมีคุณค่าอะไรจริงๆเลยนะครับ ใช่ฮะ
ดึงคุณค่าตรงนั้นออกมาแล้วนำมาถ่ายทอดนะไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นหลังนะฮะขออนุญาต
ครับผม ฮะ
คนรุ่นหลัง
นะครับผมคนรุ่นหลังนะหรือว่าคนรุ่นปัจจุบันอย่างเรานี้นะ
ครับใช่
ครับผม
ก็สามารถมาซึมซับนะ <laughs> มาเสพ
ใช่
ครับผมใช่ฮะ
มาเสพศิลปะคุณค่าตรงนี้ได้นะครับผมต้องขออนุญาตนิดนึงนะยกให้อาจารย์เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำนาน
ค่ะ
คือเป็นตำนานเป็นรุ่นเก่าเป็นรุ่น
นะสกสอืม
ใช่
เก่านะฮะ
จะจัดขึ้นเมื่อไหร่ครับผมคุณพี่ครับผมงานครั้งนี้นะฮะ
ก็งานครั้งนี้นะคะจะมีพิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาในวันพฤหัสนะคะที่ K-Village
ครับ
อ่า
สุขุมวิท ยี่สิบหกนะคะเอ่อคือท่านท่านเอ่อเราได้ทางเราเนี่ยได้
ครับผม
ครับ
รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์ สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการ
ว้า
ครับ
ว
กรุงเทพซึ่งท่านก็มีจิตในการที่ว่าโอ้ตรงนี้นะในการทำบุญสร้างโรงพยาบาล
ใช่ทำบุญสร้างกุศล
แล้วก็ถวายแด่พ่อหลวงของเราแล้วก็พระราชินีนะคะ
นี่
ครับ
ครับผม
ก็ท่านก็จะมาเปิดงานในพิธีตอนเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะก็
ครับ
ครับ
ครับผม
คือตอนช่วงหกโมงเย็นนะ
ฮะ
อ
ครับ
คะแล้วก็
ืม
ศิลปะอันนี้ก็จะตั้งอยู่ที่นั่นที่ K-Village
ครับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหา
ครับ
ฮะ
จนถึงยาวหนึ่งถึงหนึ่งเดือนถึง
ครับ
จนถึงสามกันยา
วันที่ยี่สิบสาม เดือนกันยายน
กันยายน
ครับ
นะคะ
อืมครับผมท่านประธานมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะ
ก็
ผม
ครับ
ขอฝากกิจกรรมงานศิลปะนี้เพื่อสังคมเพื่อการกุศล แล้วก็เพื่อความจรรโลงจิตใจของทุกคนได้ในเวลาเดียวกันนะครับขอเชิญมาชมความสวยงามครั้งนี้
ครับผม
โดยพร้อมเพรียงกันด้วยครับ
แล้วภายในงานนี้นะครับผมนอกจากจะมีผลงานศิลปะแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับ
ค่ะภายในงานนี้ก็จะมีบูธกิจกรรมของแต่ละอย่างนะคะอย่างเช่นบูธของส้มแก้วสปาบายปัจจรีซึ่งจะไปตั้งจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยเข้าการกุศลแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
มีบูธของคลินิก อาร์ เอฟ ดี ไอ บายรัศภูมิคลินิกความงามนะคะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็มีบูธของ Mix Magazine แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์ก็คือจะมีการสอนทำลูกชุบนะคะจาก
ครับ
เป็นแบบศาสตราจารย์จากโรงแรม
ว้าว
โอเรียนเต็ลมาทำ
มาสอนทำลูกชุบกันนะฮะ
อ
ลูกชุบกัน
ครับ
ครับ
นะคะนอกจากนั้นก็จะมีวงดุริยางค์ที่แบบเป็นออเคสตรามา
ืม
เราเลยเอาคออเคส
เล่น
โอ้โห
ค่ะ
ตรามาเปิดงานเลย
คือเรียกได้ว่ามีทุก
มาเปิดใน
ครับ
สิ่งทุกอย่าง
เรียกว่า
งาน
เลยเกี่ยวกับ
ครับ
ครบเครื่องครบทุก
ครับ
ครบ
อ
แนวทางกันเลยทีเดียว
เครื่องและที่สำคัญคือทุกๆอาทิตย์นะคะ
ืม ครับ
ที่งานเนี่ยดำเนินหนึ่งเดือนทุกๆอาทิตย์เนี่ย
สี่
ทุกวันอาทิตย์
จะมี
ครับ
ค่ะจะมีท่านอาจารย์เนี่ยจะ
ครับ
ภาษา
สอนนะคะ
ครับเวิ
ศิลปะ
อันนี้
ร์กช็อป
เวิร์กช็อปฝากสำหรับครูอาจารย์หรือพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากจะให้ลูกมาเรียนศิลปะนะคะ
ว้าว ครับ
อืม
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อนัดหมายกับ
ครับ
อืม
อาจารย์เพราะว่ามาแต่ตัวไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้น
ค่าใช้จ่ายไม่มีเลย
ไม่มีค่าใช้
ค่ะ
นะครับผมอ
จ่ายครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ื
ครับมาด้วยใจอย่างเดียว
ม
มา
พอแล้ว
โอ้โห
ด้วยใจเท่านั้น
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ผมฮะแล้ว
มากๆเลยนะครับเรียกได้
ครับ
เยอะมาก
ว่านะทุกเพศทุกวัยนะครับผมทุกแขนงทุกสาขาอาชีพมาในงานนี้จะได้รับสิ่งดีๆนะอะไรที่เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
จะถูกดึงออกมานะจากวิญญาณนะครับผมโดยมีศิลปินต่างๆนะมาถ่ายทอดอารมณ์เหล่านั้นและที่สำคัญนะมีการสอนนะครับผมในเรื่องของศิลปะ
ฮะ ใช่ครับ
ทุกแขนงทุกสาขาเรียกมาแล้วคุ้มค่าจริงๆนะผมมางานนี้พลาดไม่ได้เลยเด็ดขาดนะครับผมยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับทุกท่านนะที่มาร่วมโปรโมทงานที่สำคัญในครั้งนี้ให้เราได้รับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ทราบกันครับขอบคุณมากคร
ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคัรับ
บ
ผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ